มดดำยิ้มแก้มปริแฮปปี้สุดๆ พี่น้องคนบันเทิงร่วมอวยพรวันเกิด หนุ่มกรรชัย แจ็คแฟนฉัน โพสต์สุดฮา เป็นเรื่องราวดีๆ ของพิธีกรฝีปากกล้าชื่อดังของเมืองไทย มดดำคชาภาตันเจริญ ที่วันนี้วันที่ เจ็ด กันยายน เป็นวันคล้ายวันเกิด นอกจากจะมีภาพของมดดำเดินทางไปไหว้หลวงปู่อือลือ ที่ถ้ำนาคาเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตแล้ว ใน ไอ จี ตามแท็กของมดดำยังได้เห็นภาพน่ารักน่ารักของพี่น้องในวงการบันเทิง ร่วมอวยพรวันเกิดกันอย่างล้นหลามอีกด้วย นำโดยพี่ชายสุดสนิทและน่ารักที่รักกันมาอย่างยาวนาน อย่างหนุ่มกรรชัยที่ได้โพสต์ภาพของมดดำคู่กับผลิตภัณฑ์ของตนเอง เป็นการไทยอินเบาๆไปอีกด้วย พร้อมกับเขียนข้อความอวยพรไว้ว่า เอช บี ดี นามมดดำ มีความสุขมากๆ งานเยอะๆ สุขภาพแข็งแรง ชีวิตขอให้ทัวร์ลงน้อยลง และอยู่รอดปลอดภัย อายุยืนยาวถึง สี่สิบห้า ปีนะ เรียกได้ว่าอ่านแล้วก็ต้องอมยิ้มตามๆกัน มาดูทางด้านของน้องชายสุดน่ารักคนสนิท อย่างหนุ่มแจ็คแฟนฉันกันบ้าง ที่ได้โพสต์ภาพสุดฮาของมดดำ ขณะนอนอยู่บนเตียง และกำลังอ้าปากหาวอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังมีคลิปยกเค้กไปเซอร์ไพรส์ถึงเตียงนอน ซึ่งดูแล้วมดดำเซอร์ไพรส์สุดๆไปเลย เพราะต้องตกใจหนักมาก และแจ็คยังบอกเล่าพร้อมกับอวยพรวันเกิดไว้อีกด้วยว่า เรื่องมีอยู่ว่าจะเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่ แต่ประตูแม่ล็อก ทำไงกดเรียกก็ไม่เปิด เคาะแล้วก็ไม่เปิด นึกว่าแม่ตาย เลยเรียกพนักงานมาเปิดให้ สุดท้ายก็อย่างที่เห็น กูจะเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ ไม่ได้มาปล้น ตกใจอะไรขนาดนั้นแม่ รักแม่ มีความสุขมากๆนะ เป็นภาพที่น่ารักเอามากๆ ทางทีวีพูลขอให้คุณมดดำมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ คุณมดดำคชาภา